Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระบีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับตอนนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ นักแสดงหนุ่มอย่างเฟรดเฮชิงเกอร์จาก News of the World และซีรีส์ The White Lotus นะครับ ยืนยันว่าจะมาเสริมทัพภาพยนตร์ Kraven the Hunter ผลงานภาคแยกจากจักรวาล Spider-Man ของค่าย Sony Pictures ครับ เป็นเรื่องราวของแอนตี้ฮีโร่อย่าง Kraven หรือที่รู้จักกันในชื่อเซอร์เก้ คราวินอฟ คู่ปรับตัวร้ายของ Spider-Man ซึ่งได้อารอนเทเลอร์จอห์นสันเนี่ยมารับบทเป็นตัวเอกของเรื่อง ทั้งยังมีรัสเซลโครนะครับมาร่วมแจมอีกด้วย ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยแน่ชัดว่าเฟรดเฮชิงเกอร์จะมารับบทเป็นใครครับ แต่มีข่าวลือออกมาว่า เขาเนี่ยอาจจะได้มารับบทเป็นคาเมเลียนวายร้ายจากสไปเดอร์แมนที่มีความสามารถในการปลอมตัว หนังเนี่ยกำกับโดย JC Chandor ซึ่งมีกำหนดเข้าฉายในอเมริกาวันที่ 13 มกราคมปีหน้าครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไป แต่ว่าตอนนี้วีขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.